คุณรู้หรือไม่ว่าเนื้อมะพร้าวตากแห้งสามารถขายได้นะครับผม สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับ ผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็ก กระดาษ ขวดแก้ว พลาสติก น้ำมันพืช แล้วก็สินค้าอื่นๆอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาคุณไปรู้จักกับเนื้อมะพร้าวตากแห้งครับ เนื้อมะพร้าวแบบนี้นะครับผมที่ว่าเราเฉาะออกมานะครับแล้วเราไม่สามารถนำไปประกอบอาหารได้นะครับ ที่มันเสียๆแข็งๆแบบนี้นะครับ วิธีการขายนะครับง่ายมาก ผมอยากให้ลูกค้านะครับเอาเนื้อมะพร้าวเนี่ยไปทำการตากแดดให้แห้งนะครับผมพอแห้งแล้วเนี่ยก็สามารถนำใส่ถุงนะครับผมใส่ถุงดำนะครับ แล้วก็มาขายเป็นเงินได้เลยนะครับผมและนอกจากนี้นะครับผมนอกจากเนื้อมะพร้าวแล้วเนี่ยยังมีในเรื่องของกากมะพร้าวอีกที่สามารถขายได้นะครับกากมะพร้าวที่มาจากการคั้นกะทิอะไรเสร็จแล้วอย่างเงี้ยครับผมสามารถนำไปตากให้แห้งนะครับแล้วก็ใส่ถุงนำมาขายได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งเนื้อมะพร้าวกากมะพร้าวสามารถขายเปลี่ยนเป็นเงินได้ทั้งหมดเลยนะครับและสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับ แอท ที คอนโดนะครับอยู่ในตัวเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลย และสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทเรามีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับผมขั้นตอนง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี นะครับผมหรือปกติแล้วเนี่ยผมเนี่ยจะทำการแปะลิงก์ ไลน์ แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ